รู้ค่ะทุกคนแต่ว่า อันนี้อาจจะเป็นกล้องวงจรปิดก็ได้ เดี๋ยวเราจะเอาไป ตั้งไว้ที่ตรงนี้ก่อนเลย นี่ มันก็จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้อ่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราขอติดตั้งไฟแป๊บ เพราะว่าห้องนี้ยังไม่มีไฟเลย โอเค สว่างเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตรงห้องนี้กันค่ะทุกคน นั่นก็คือห้องนั่งเล่นนั่นเอง เดี๋ยวเราจะเอาเป็นสีนี้ละกัน ตรงนี้ก็จะเอาเป็นสีนี้นะ นี่ มันก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราขอ เอาไฟจากตรงนี้มาดีกว่า นี่ค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวทำตามเราได้เลยนะ ถ้าไม่ทันก็กดหยุดได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวตรงนี้เราจะทำเป็นสีทอง แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำตรงนี้ นี่ได้แล้ว ถ้ามันได้นะ เราจะทำ3อันติดเลย ทำมาสโลว์ได้นะ โอเค ได้แล้วแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาทำตรงโซฟากัน ตรงโซฟาเราก็จะเอาแบบนี้นะ แบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เลย แล้วถ้ามันเป็นแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเราจะทำแบบนี้เลย นี่ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราขอย้ายไปนิดนึงนะ เดี๋ยวเราจะไปสถานเลี้ยงเด็กกัน เริ่มกันเลย สถานเลี้ยงเด็กที่หนูว่าก็คือ ตรงนี้นี่เอง เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกัน นี่ เดี๋ยวเราจะเอารั้วอันนี้ไปด้วยเลย แล้วก็อันนี้นะ เดี๋ยวเราขอเอาตัวละครของเรามาช่วยถือ นี่ ถ้าไม่พอเราก็เอาอีกได้นะ ถ้าเป็นทุกคนที่ไม่มีแพ็คอันนี้ก็เราจะเอามาจากตรงนี้ก็ได้หรือว่าตรงนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าเราต้องเซฟไว้แบบนี้ ทุกคนก็น่าจะรู้หมดแล้ว แป๊บนึงนะ เราจะติดเล่นนิด โอเคค่ะ สรุปหาไม่เจอ เดี๋ยวเราจะมาเอาแวมไพร์ของเรากัน นี่ ตุ๊กตาไดโนเสาร์ แล้วเดี๋ยวเราจะไปกันที่ห้องนอนของเด็กกัน เดี๋ยวเราก็จะเอาอันนี้ไปด้วย แล้วก็หนังสือ หนังสือนิทานก็ ถ้าเรามีไม่พอก็ไม่เป็นไร นี่ หนังสือนิทาน นี่เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ เฮ้ย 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 เดี๋ยวเราก็จะ เอา อันนี้ไปนะมันมาโดยบังเอิญ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันทุกคนก็เอากระเป๋ามาใส่ได้นะ นี่ ถ้ามันยังไม่ปังพอก็ เอาอย่างอื่นได้นะ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาตุ๊กตานี้ไปด้วย นกฮูก แล้วก็หมา กระตุย อันนี้แล้วก็ เป็นอุปกรณ์พยาบาลนะ นี่ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะ ไปกันที่บ้านกัน นี่ค่ะ เราได้เชิญตัวละครของเรามาแล้ว เดี๋ยวถ้าเป็นรถเข็นเนี่ยเราก็จะเอาวางไว้ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นคอกเด็ก ตรงนี้เราก็จะ ทำแบบนี้เลย นี่ แบบนี้เลย นี่ เดี๋ยวเราขอจัดห้องแป๊บหนึ่งนะ โอเคครับ เสร็จแล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกัน โอเคครับ เสร็จแล้วค่ะ นี่นะก็คือจะเป็น จุดรวมนะ นี่แค่นี้เราก็เสร็จแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า